โอ้
อ่า
ใหญ่มากสิโอ้โหสิ
อ่าดู
พูดสิ โอ้โหใหญ่มาก
เออ
ใหญ่จริงๆ
สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมสวนส้มโอลูกใหญ่ๆสวยๆ ที่สวนส้มโอลุงสิทธิ์บ้านกลาง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งสวนส้มโอนี้ก็ถือว่าเป็นสวนส้มโอที่มี ลูกใหญ่ลูกสวย นะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งสวนส้มโอแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ติดกับลำน้ำพรมนะครับ นี่ครับ วันนี้จะพาเดินชมนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ส้มโอตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์ทองดี นี่นะครับ อายุก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดปีนะครับ รุ่นนี้ก็ประมาณเจ็ดปีนะครับ ซึ่งในการปลูกสวนส้มโอนี้ก็จะมี ทั้งส้มโอ แล้วก็มี ต้นอย่างอื่นผสมด้วยครับ อย่างเช่นต้นกล้วยพวกนี้นะครับ นี่ครับ บางต้นดกมากเลยนะครับเนี่ยต้องใช้ไม้ค้ำ นี่ครับ ดกจริงๆเลยครับเนี่ยต้นหนึ่งหลายร้อยลูกเลยนะครับ ต้องเอาไม้ค้ำกิ่งไว้เพราะว่ามันหนักลูกนะครับ ช่วงนี้ฝนก็กำลังตกนะครับ ก็เดินชมสวนส้มโอกลางสายฝน ก็อยากจะพาทุกคนมาดูนะครับ ว่าส้มโอลูกใหญ่ๆสวยๆ เป็นยังไงนะครับสวนส้มโอ ท่านใดที่แวะมาทางนี้ก็สามารถแวะมาชมแล้วก็มาซื้อส้มโอได้นะครับ นี่ดูสิครับ กิ่งหนึ่งเนี่ยมีหลายลูกเลยเห็นไหมครับ มีแต่ต้นลูกใหญ่ๆนี่ครับ ดกมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากมาท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับ มาชมสวนโอก็สามารถแวะมาได้เลยนะครับ มาเดินชมแล้วก็แวะซื้อได้เลยนะครับ เก็บสดๆจากต้น ส้มโอในช่วงที่ต้นมันเล็กๆนี่นะครับ เราก็สามารถปลูกกล้วยนะครับ แซมได้เลยใช่ไหมครับ กว่าที่ส้มโอจะโตเราก็ได้กินกล้วยเยอะแล้วนะครับ กล้วยก็งาม ส้มโอก็งามนะครับ งามทั้งสองอันเลย อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมที่เก็บออกมานะครับ อันนี้ก็เอาไปบ่มได้เลยนะครับ เพราะว่าแก่แล้ว นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ สวนส้มโอแล้วก็แซมด้วยต้นกล้วยนะครับ อันนี้กล้วยที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้นต้นกล้วยก็เป็นปุ๋ยได้อีกนะครับนี่ ที่เห็นอยู่นี้คือตัดกล้วยตัดกล้วยไปกินแล้วนะครับก็เหลือแต่ตอมันนะครับ นะครับอันนี้ก็คือต้นกล้วยที่กำลังออกลูกนะครับกล้วยหอมต้นใหญ่ต้นสวยมากเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นท่อสูบน้ำครับที่เราเอามาลดสวนส้มโอนะครับซึ่ง น้ำที่เราใช้รดส้มโอตรงนี้ก็จะเป็นลำน้ำ ธรรมชาติก็คือลำน้ำพรมนะครับที่เราสูบมาลดน้ำนะครับ ส้มโอส้มโออยู่นี่ก็จะมีความสมบูรณ์แล้วก็มีรสชาติดีกว่าที่อื่นเพราะว่า เรารดน้ำโดยใช้น้ำจากธรรมชาติก็คือลำน้ำพรมครับไม่ได้ใช้น้ำบาดาลแล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำประปานะครับซึ่งการใช้น้ำธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีแร่ธาตุที่สมบูรณ์ครับกว่าน้ำประปากว่าน้ำบาดาลนะครับ การใช้น้ำธรรมชาติลดเนี่ยครับก็ทำให้ส้มโอได้รับสารอาหารเต็มที่นะครับก็จะมีความสมบูรณ์ ผลดกลูกใหญ่แล้วก็รสชาติดีนะครับ วันนี้ก็เลยพามาชมสวนส้มโอนะครับ ซึ่งก็ปลูกแบบผสมผสานนะครับมีหลายอย่างปะปนกันนะครับอันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน มีพริกนะครับนี่ส้มโอต้นเล็กก็จะมีนะครับ ต้นกล้วยพวกนี้นะครับนี่กล้วยตัวนี้ก็กำลังงามเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ ดังนั้นท่านใดที่สนใจที่จะแวะมาชมนะครับมาซื้อส้มโอ แล้วก็มาดูว่า สวนส้มโอมันเป็นยังไงก็สามารถแวะมาได้เลยนะครับที่บ้านกลางตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ ก็สามารถมาเลือกได้เลยนะครับชอบลูกไหนนะครับลูกสดๆเก็บจากต้นแล้วก็มาดูวิธีการปลูกส้มโอนะครับเนี่ยอันนี้ก็กล้วยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับนี่อันนี้ก็เป็นเจ้าของครับคุณลุงสิทธิ์นะครับ ใจดีมากเลยนะครับมาชมสวนแล้วท่านก็เอากล้วยให้เป็นของฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาดูชมสวนส้มโอก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะพามาชมวิธีการปลูกส้มโอและการดูแลส้มโอนะครับให้ได้ส้มโอที่มีคุณภาพมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันวิธีการปลูกส้มโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ